ขยับมาที่ข่าวนี้ค่ะ หลายๆคนตั้งคำถามบอกคงไม่มีใครที่จะดวงเฮงไปมากกว่านี้แล้วหนุ่มเซลแมนนั่งกินข้าวอยู่ในรถอยู่ดีๆเจองูตกลงมาพาดกับกระจกด้านข้างตัดสินใจโพสต์คลิปนี้ลงในโซเชียลโซเชียลถามกลับทันทีอย่าโพสต์แค่นี้บอกทะเบียนรถมาด้วยค่ะ ที่เห็นสีเขียวๆพันอยู่ด้านข้างโอ้โ
โอ้
เฮ้ย
หนี่ไม่ใช่ต้นตำลึงนะคะ
โอ้โห
<laughs> นี่คืองูเขียวสีสดค่ะแล้วตกลงมาเกาะอยู่ที่รถของชายคนนี้ตอนนั้นเนี่ยเขาพักเที่ยงจอดรถกินข้าวอยู่ใต้ต้นไม้แต่หลังจากเห็นแบบนี้จอดนิ่งๆไม่ได้ละ
ครับ อืม
คงต้องขับเคลื่อนหน่อยคือหวังว่าถ้ารถเคลื่อนไปงูมันจะได้แบบหลุดไปไงไม่รู้จะทำยังไงอะมันพันแน่นขนาดนี้
เขา แล้วเขาจะหลุดไหมเขาพันอยู่ขนาดนั้นน่ะ
อืม
ก็ยิ่งขับก็ยังพันอยู่เนี่ยพักหนึ่งใช้เวลาพักหนึ่งคือตอนแรกบอกเอ๊ะหรือจะเอาไม้เขี่ยออกแต่ก็
เออ
ครับ
ไม่กล้ากลัวเพราะว่าถ้าจะเอาไม้เขี่ยเนี่ยเราต้องเปิดกระจกใช่ไหมคะหรือต้องลงจากรถไปเขี่ยก็กลัวตัดสินใจเอางี้ขับออกไปเลยแล้วกันขับไปเงี้ยเผื่อเขาจะหลุดออกไปไม่หลุด
เออ อ่า
อืมอืม
หวังว่างูจะตกเองไม่หลุดขับไปนู่น 2-3 กิโลเมตรนู่น
ครับ
อืม
แต่ก็
แล้วเป็นยังไง
ยังเกาะอยู่ที่เดิมเกาะแน่นถ่ายคือมันก็ยังเกาะอยู่ที่เดิมแล้วเขาบอกเนี่ยในรถมีเด็กมาด้วยนะเป็นห่วงจะลงก็ไม่กล้าลง
อยู่ที่เดิม
เออ
สุดท้ายพักเดียวงูเบื่อแล้วตัดสินใจ
ครับ
เลื้อยลงไปจากรถหลังจากนั้นก็เลยนำคลิปนี้ไปโพสต์ลงบนโซเชียลนะคะอยากจะเตือนเป็นอุทาหรณ์ระมัดระวังนะบางทีเรานั่งกินรถอยู่กินข้าวอยู่ในรถเนี่ย
อืมอืม
บางทีเราอาจจะเปิดกระจกรถทิ้งไว้ไงเ
อ่
ครับ
พื่อให้ลมเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกระวังนะถ้าเราเปิดกระจกเนี่ยอาจจะงูเลื้อย
า
แต่จริงๆนะอย่างที่คุณกุ๊กบอกเนี่ยพอคอมเมนต์ขึ้นมาให้ดูเนี่ยคุณผู้ชมครับ
เข้ามาได้ ค่ะ เอาดูสิคะ
ไม่มีคอมเมนต์ไหนถามถึงความปลอดภัยสักคำ
ไม่ มีใครเป็นห่วงเลย
ตกลงว่า
ส่วนใหญ่ถามกลับเลยทะเบียนรถคืออะไร
เออตกลงว่า
ครับ
ทะเบียนรถเจ้าของรถก็ใจดีมาตอบในคอมเมนต์ให้บอกทะเบียนรถผมคือ8886
อืม
จัดเลย
จัดเลยด้วยจัดเลยด้วย
โอ้ ค่ะ
อ่ะจากเรื่องราวที่ดูเหมือนจะเตือนภัยเนาะแต่ไม่มีใครรู้สึกว่าเป็นภัย
ค่ะ
รู้สึกว่าอยากจะเจอแบบนี้บ้างนะฮะ